ตัดปากแล้วแผลมันออกนะ
มองหน้า ใครวะ ใครเอาอะไรมาให้ อย่างนี้เลยนะ อะไร
ทำหน้าเหมือนมากเลยอะแม่มันเหรอเป็นแม่มันเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะกินเอ๊ะหัวเราะอะไรอายคนอื่นเขามันไม่ได้มีแค่เรา
ถั่วเอาถั่ว เฮ้ยดูดิมันกำได้ด้วยอ่ะ
โอ้ยเอเป็นอะไร
เดี๋ยวนี้ไงมันเอาขากำถั่ว
แสดงว่าเขาจะกินถั่วเขาไม่กินนานๆ
เออโอ้โห ไม่เขาตัดปากมันแล้ว เป็นธัญพืชซะด้วย
มันมันจิกอยู่นะคะเมื่อกี้มันทำท่าจะจิกเมื่อเช้าอ่ะ ไปใกล้ๆมันมันจะจิกอยู่
มันนึกว่าถั่วเพศเป็นเมล็ดพันธุ์ เฮ้ยน่ารัก
ไปแล้ว
แต่ค่อยๆกิน
เอาไม่ได้เขาเป็นผู้ดีเป็นผู้ดี
ก็ดีเนาะ
นกผู้ดีก็ดูดีสายพันธุ์อะไรไม่ใช่นกไม่ใช่นกกระจอกนี่
นี่หนูเอาอีกไหมอ่ะ
เออเอาสองเม็ดเลยนะเอาอีกเม็ดนึงอ่ะสามเม็ดเลยไปเลย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆแคะก่อน
เอาแล้วเว้ยมีถั่วไว้เลี้ยงนกแล้วเว้ยโหเอหลงมันดีๆหน่อยจะหล่นนะ ไม่กล้าเก็บด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวจิกมือ